สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ มาเริ่มดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดนครสวรรค์ราคา เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท และจังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดสุรินทร์ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน บาทนะครับ จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาทนะครับ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท มาต่อที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสุพรรณบุรี ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้ราคาปรับลดลง หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดขอนแก่น ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น แปดร้อย บาทนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท มาต่อที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดอุดรธานี ราคา เก้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดนะครับ ปรับลดลง สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพัน บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาท ต่อที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปังนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสกลนคร ราคา เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดแพร่ เก้าพัน บาท สำหรับวันนี้ครับ การอัปเดตราคาข้าวก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ